ความสามารถของจำเลยในการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขา ถ้าเขาถูกกล่าวหาว่าเขาให้ว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นสิ่งเท็จ เราจะให้โอกาสจำเลยต่อสู้ในชั้นพิจารณาคดีอย่างเต็มที่ได้หรือไม่ ซึ่งในประสบการณ์ของเราเราคิดว่า ทางจำเลยเนี่ยยังไม่ได้รับความสามารถนั้นอย่างเต็มที่ครับผม นี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างเล็กๆครับผม อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเราจะอาจจะเห็นได้ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยโดยเฉพาะปีที่แล้วนะครับผมบางคดีเนี่ยทางลูกความเนี่ย ก็มีการถูกดำเนินคดีอยู่ในชั้นห้องพิจารณาคดีเนี่ย โดยที่ไม่มีทนายความเลยด้วยซ้ำ และเวลาทางตัวจำเลยเองเนี่ยถามศาลว่าเอ๊ะทนายของดิฉันเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องพิจารณาคดี จะสามารถเลื่อนคดีไปเป็นวันอื่นก่อนได้ไหมทางจำเลยเนี่ยจะได้ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ศาลก็บอกอ๋อไม่เป็นไรถ้างั้นศาลเนี่ยจะให้สิทธิ์จำเลย ในการถามค้านเอง ซึ่งความจริงการถามค้านเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นอะไรที่ทนายต้องทำเพราะมันจะเป็นความมีความเป็นกฎหมายมันเป็นอะไรที่เป็นการต่อสู้เพื่อแสดงถึงความบริสุทธิ์ของตนเองเนี่ยครับผมแต่ว่าการที่ดำเนินคดีกับบุคคลโดยที่ไม่มีทนายความอยู่ในห้องพิจารณาคดีด้วยเนี่ยสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้ว ดังนั้นสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อเนี่ยก็คือถึงแม้ว่ามันจะมีกระบวนการก่อนที่จะนำบุคคลเข้าไปถูกคุมขังในคดีทางการเมืองเนี่ยแต่กระบวนการนั้นหลายๆครั้งเนี่ยมันก็มีปัญหาเช่นเดียวกันครับ
อืมค่ะซึ่งนี่มันเป็นผลทำให้ดัชนีนิติรัฐ
ผมคิดว่าปัญหามันไม่ได้มีเยอะนะครับผมแต่เวลากระโดดมาเป็นคดีการเมืองปุ๊บ เวลากระโดดมาเป็นคดี112ปุ๊บ มันเหมือนตกอยู่ในสภาวะยกเว้นทันที อยู่ดีๆปัญหาที่ปกติแล้วไม่ได้มีขึ้นในกระบวนการยุติธรรมก็อยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมาเฉยเลยเวลาเราพูดถึงคดีทางการเมืองเนี่ย อันนี้มันก็เลยเป็นปัญหาที่ผมคิดว่ามันมีความเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับคดีทางการเมืองโดยเฉพาะ แล้วก็ หลายๆครั้งเนี่ยเราก็อาจจะ เข้าใจว่า ไม่ว่าจะเป็นศาลเองหรือผู้พิพากษาเองเนี่ยก็อาจจะมีข้อจำกัดในตัวของตัวเอง เช่นเรายกตัวอย่างเอกสารกฎหมายที่เราเรียกกันว่า ระเบียบว่าด้วยการรายงานคดีสำคัญนะครับผมแล้วก็จะเห็นว่าผู้พิพากษาหลายๆครั้งเนี่ยก่อนที่จะออกคำสั่งก่อนที่จะออกคำพิพากษาเนี่ยก็ต้องส่งร่างคำสั่งร่างคำพิพากษาไปให้ผู้พิพากษาชั้นอาวุโสอ่านก่อนรอบหนึ่งเพื่อให้ความเห็นดังนั้นคำถามที่ตามมาก็คือหลักสากลที่ว่าความเป็นอิสระของผู้พิพากษาในการดำเนินคดีที่อยู่ในมือของตนเนี่ยครับผม ความเป็นอิสระนั้นอยู่ในมือของผู้พิพากษาจริงๆหรือไม่ ซึ่งเป็นหลักขั้นพื้นฐานในกฎหมายระหว่างประเทศหรือหลักสากลเลยนะครับผม
อืม ค่ะขอบคุณข้อมูลจากทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยมี112โอกาสที่มันจะชนะหลายคนก็บอกว่ามันก็แทบไม่มีเราอาจจะต้องทิ้งไว้ให้คนรุ่นต่อไปก็ได้นะ ตรงนี้ศูนย์ทนายความมองว่าไงอะคะ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยครับผมตัวเลข 22 เนี่ยมันอาจจะฟังดูน้อยๆนะครับผมแต่อยากให้เข้าใจว่านั่นคือชีวิตของคนที่เรากำลังนำไปขังอยู่ และมากไปกว่านั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนแล้วตอนแรกนะครับผมตัวเลขนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะสูงขึ้นในปี 67 ปีนี้เพราะปีนี้มันจะเป็นปีที่คำพิพากษาในคดีมาตรา 112 เนี่ยจะค่อยๆทยอยออกมาเรื่อยๆและถ้าเราดูจากสถิติคำพิพากษาของศาลเนี่ยครับผมเราจะเห็นได้ว่าความเสี่ยงที่ศาลจะเห็นว่า การแสดงออกของประชาชนเนี่ยถือว่าผิดมาตรา 112 เนี่ยสูงอยู่พอควร นั่นหมายความว่าตัวเลข 22 เนี่ยครับผมในอนาคตอันที่ใกล้จะถึงเนี่ย มันจะสูงขึ้นกว่านี้เรื่อยๆครับผม และมากไปกว่านั้นในเหตุผลที่ ในความคิดของผมนะครับผมเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องพูดเรื่อง 112 ด้วยเนี่ยประเด็นที่2เลยก็คือ ตอนนี้อย่างที่เรียนไปก็คือประเทศไทยเนี่ยสมัครอยากจะเข้าไปเป็นสมาชิกของสิ่งองค์กรที่เรียกว่าคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ คำถามที่ตามมาเลยก็คือประเทศไทยพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ตาม ข้อกำหนดตามกฎเกณฑ์ขององค์กรนี้แล้วหรือยังที่เขาเรียกว่า Human Rights Council เนี่ยครับผม ซึ่งถ้าเราไปดูความเห็นของ UN ผู้เชี่ยวชาญ UN ผู้เชี่ยวชาญด้านสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกเนี่ย ความจริงแล้วทางโลกเนี่ยทาง UN เนี่ยเขามีฉันทามติเกี่ยวกับมาตรา 112 แห่งประมวลกฎหมายอาญาแห่งประเทศไทยอยู่เรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็นอะไรที่สามารถเปิดหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต Google แป๊บเดียวก็ได้เจอความจริงสิทนายผมมีแผนที่จะเอาเอกสารทุกเอกสารทาง UN เกี่ยวกับมาตรา 112 เนี่ยมาเผยแพร่ให้สาธารณชนสามารถกดเข้าเห็นได้ปั๊บเลย ดังนั้นถ้าคุณจะเข้าไปเป็นสมาชิกขององค์กรที่เรียกว่าคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเนี่ยผมคิดว่าคุณก็ไม่สามคุณก็ต้องพูดถึงช้างในห้อง คุณก็ต้องพูดถึงประเด็นที่หลาย ๆ คนพยายามจะเอาไปซุกอยู่ใต้พรมนะครับผมและประเด็นสุดท้ายเลยก็ตามเนี่ย ผม มีหลายท่านอาจจะเคยกล่าวว่าสำหรับจำเลยผู้ต้องหาในคดีมาตรา 112 เนี่ย อาจจะเป็นการรอพระราชทานอภัยโทษไหม อาจจะเป็นการขออภัยโทษไหม ซึ่งผมอาจจะเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าผมคิดว่าการที่เสนอแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการผลักภาระให้สถาบัน ผมคิดว่าสถาบันเนี่ยควรเป็นกลางทางการเมือง ดังนั้นเนี่ยการที่คุณ ผลักภาระในการอภัยโทษ ในการให้โทษ ในการดึงผู้ต้องขังเนี่ยออกมาจากเรือนจำให้กับทางสถาบันเนี่ยนั่นเป็นการดึงสถาบันเข้ามาเป็นผู้ขัดแย้งทางการเมืองกับประชาชนโดยตรง ดังนั้นผมคิดว่าทำผ่านฝ่ายนิติบัญญัติทำผ่านสภาซึ่งเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยมันจะเป็นทางออกที่ดีกว่า แทนที่จะให้ประชาชนผู้ต้องขังเนี่ยต้องไปขอพระราชทานอภัยโทษ และทำให้สถาบันเนี่ยมาเป็นผู้เล่นทางการเมืองเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการครับผม เราคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยควรทำผ่านฝ่ายนิติบัญญัติ ควรทำผ่านสภา ควรทำผ่านตัวแทนราษฎรครับผม
โอเคค่ะ ค่ะ ทีนี้ อัครชัยเนี่ยตำแหน่งเนี่ยก็คือหัวหน้าฝ่ายต่างประเทศและนโยบายใช่ไหมเวลาเราพูดว่าต่างประเทศเนี่ยกำลังมองอยู่นะว่าประเทศไทยเนี่ย กำลังจะสมัครมนตรีสิทธิมนุษยชนใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าพี่เป็นรัฐบาล พี่เป็นรัฐบาลพี่เป็นกระทรวงต่างประเทศก็จะบอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมากระทรวงต่างประเทศเขาทำหลายเรื่องนะเขาก็อาจจะเอาเรื่องที่เขาไปเสนอในอาเซียนเรื่องระเบียงสิทธิมนุษยชนเนาะที่จะช่วยทางฝั่งพม่าที่กำลังเกิดปัญหารุนแรงในขณะนี้ช่วยประชาชนที่หลบหนีเข้ามาจากภัยสงครามเลยเนี่ยอันนี้ก็ผมโดดเด่นมากเลยนะแล้วก็อีกหลายเรื่องใช่ไหมคะ ใน วิวาทะหรือข้อถกเถียงในประเด็นต่างประเทศเนี่ย112หรือแม้แต่คดีการเมืองการใช้เรื่องของโรคติดต่อมาในช่วงของพรกฉุกเฉินแบบในทางที่ผิด
ผมคิดว่าความจริงแล้วเนี่ยนี่เป็นโอกาสที่ดีมากกว่าที่รัฐบาลเนี่ยจะหันมาแสดงความจริงใจกับภาคประชาสังคมกับประชาชนด้วยการออกกฎหมายนิรโทษกรรมและพูดถึงประเด็นที่ส่งคนเข้าไปอยู่ในเรือนจำจริงๆเนี่ยครับผมคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีของรัฐบาลด้วยซ้ำซึ่งมันจะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเราดูดีด้วยซ้ำผมคิดว่าหลายๆอย่างที่รัฐบาลทำเนี่ยในเวทีโลกก็ต้องบอกว่าหลายๆอย่างเป็นเรื่องที่ดีผมก็ยินดีนะครับผมในกรณีที่ประเทศไทยทำดีผมก็ยินดีด้วยผมก็ชื่นชมแต่ในขณะเดียวกันมันก็กลับมาตั้งคำถามว่าทำไมถึงเลือกทำเฉพาะบางเรื่อง ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเลือกที่จะไม่ทำ มันก็กลับมาตั้งข้อสังเกตที่ผมตั้งไว้ชั่วครู่ก็คือทำไมเวลาพูดถึงคดีทางการเมืองทำไมเวลาพูดถึงคดี112เนี่ย มันกลายเป็นสภาวะยกเว้นตลอดเวลาเรื่องอื่นเราทำดีดีแต่กระโดดมาคดีการเมืองปุ๊บกระโดดมาคดี112ปุ๊บเอ๊ะแย่อีกแล้ว ดังนั้นเนี่ย คำถามที่ตามมาโดยหลักสากลก็คือการไม่เลือกปฏิบัติหรือ non discrimination ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังมองเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นการเลือกปฏิบัติมันเป็นการ discriminate เป็นการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งความเห็นทางการเมืองสิ่งนี้ชัดเจนนะครับเวทีโลก UN พูดชัดเจนว่าการเลือกปฏิบัติด้วยเหตุแห่งความเห็นทางการเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้และไม่ควรทำ ยุติความขัดแย้งทางการเมือง การที่คุณ คิดหรือเลือกที่จะยุติบางคดีไม่ยุติบางคดีเนี่ยคุณก็ไม่ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของกฎหมายฉบับนี้ที่แท้จริงนั่นคือการยุติความขัดแย้งทางการเมืองที่แท้จริง มากไปกว่านั้นประเด็นที่2เลยครับผม เอ๊ะลืมเราจะพูดว่าอะไร แต่ประเด็นที่2เนี่ยก็คืออยาก จะเสนอว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะได้ยินว่า ทางรัฐบาลอาจจะบอกว่าเฮ้ยคดีเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี63 64 65แล้วความจริงมันไม่ใช่เป็นผลงานของรัฐบาลชุดใหม่ส่วนมากแล้วเป็นผลงานของรัฐบาลชุดที่แล้วเราเปลี่ยนไปแล้ว อยากจะบอกว่าหลายๆอย่างนะครับและเขาอาจจะกล่าวอีกว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็น ของฝ่ายตุลาการเขาไม่สามารถไปก้าวร่วงไปก้าวก่ายฝ่ายตุลาการได้อยากจะบอกว่ามันมีหลายๆอย่างที่อยู่ในมือรัฐบาลณตอนนี้ทำได้เลยนะวันนี้ อัยการที่ทำได้เลยนะวันนี้ว่าจะสั่งฟ้องคดีหรือไม่ ว่าหลังจากที่ศาลชั้นต้นเนี่ยยกฟ้องคดีพรกฉุกเฉินแล้วอัยการจะอุทธรณ์ขึ้นไปศาลอุทธรณ์อยู่อีกหรือเปล่าซึ่งในหลายคดีเราก็เห็นว่าหลังจากศาลชั้นต้นยืนยันสิทธิเสรีภาพของประชาชนแล้วเนี่ย อัยการก็ยังอุทธรณ์ต้องอุทธรณ์ให้ถึงที่สุดต้องเอาไม่ให้มันผิดให้ได้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้ในวันนี้เลิกที่จะสั่งฟ้องถอนฟ้องหรือไม่ก็เลือกตัดสินใจไม่อุทธรณ์ในกรณีที่ศาลเนี่ยยกฟ้องแล้วเป็นสิ่งที่ทำได้ณวันนี้จริงๆครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยนะ